พอยัง
พอยัง
อ้าวหยุดหยุดหยุด
หยุดหยุดดิหยุดหยุดมา
หยุดนะ
มึงยังหายใจอยู่ไหมเนี่ย
สวัสดีครับพวกเรา SABAHO วันนี้พวกเรามาครับโบโก้โก้ไอ้เหี้ยพูดผิด ทุกเทปพูดให้มันดี
พูดยังไงดีๆชมมันพูดดี
ๆสวัสดีครับครับก็พวกเรานะครับก็
บรรยากาศโคตรน่านั่งสมาธิเลยพูดช้าๆอย่างเงี้ยเอาดีๆเอา alert alert หน่อยแก๊ง SABAHO
เทปที่แล้วกินแสบไส้แสบท้องกันไป
นี่เทปที่แล้วเขาตายไปครึ่งเทปเลย
อย่าไปพูดดิเขาก็รู้ว่าถ่ายวันเดียวกัน
เทปที่แล้วผมใช้คำว่าเทปที่แล้ว
จริงๆเราถ่ายวันหนึ่งสองเทปจริงเมื่อกี้เราถ่ายเทปกินพริกไปเดี๋ยวพี่เกมไม่ไหวก็เลยไปพักมาตอนนี้พี่เกมเริ่มดีขึ้นก็เลย
ไม่ไม่ไม่ใช่ดีขึ้นก็ไม่ไหวเหมือนกันเยี่ยวหมามาก
ก็วันนี้ครับเราจะกลับเข้าสู่การแข่งขันแบบเดียวๆอีกหนึ่งครั้ง
ผมอันดับหนึ่งอยู่แล้วเรื่องเกมการแข่งขันเงี้ยผมไม่กลัว
เขาแชมป์นะเขาแชมป์
แชมป์ทุกอย่าง
ล่าสุดเป็นแชมป์โดเรมอนบ้านโป่ง
ไม่ใช่
ไม่มี
ที่บ้านโป่งมีแข่งด้วย
เอาก็วันนี้เห็นใส่หมวกมีถือแว่นด้วยเราจะมาทำอะไรกัน
ก่อสร้าง
เฮ้ยสร้างบ้านเหรอ
สร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่เนี่ยเนี่ยช่องเรากำลังสร้างตัว
สร้างสร้างตัวอยู่
ใช่นี่เขาคุยกับใคร
เก็บขวดน้ำออกไป
อ๋อแล้วก็วันนี้วันนี้ได้ได้ข่าวว่าเกมเราอ่ะมีเงินรางวัลด้วยวันนี้สู้กันตายสู้กันตาย
จริงๆก็คือไม่มีตังค์กินข้าวแหละก็เลยขอเกมอะไรก็ได้ที่มีแบบเออเงินรางวัลให้หน่อย
ทุกคนจะชอบเวลาเราทำอะไรแบบเป็นสันฐานดันดานวันนี้มีแปดด่านข้อแม่
แม่ทุกเทป
มึงแม่ทุกเทป
กล้องกล้องนี่เขารอแก้ตลอดเลยนะ
ทุกคนอาจจะเคยเห็นใน TikTok ในที่ต่างๆเวลาหมุน
กลิ้งขวดนะกลิ้งกระป๋องขวดอะไรอย่างเงี้ย
หยุดตรงไหนได้เงินตรงนั้นตรงไหนโดนโทษแบบนั้น
ใช่
ที่เขาบนโต๊ะใช่ไหม
เออบนโต๊ะ
แล้วมี
โต๊ะเล็ก
โยนเหรียญหรือกลิ้งเหรียญอะไรไป
แต่ว่า SABAHO เราวันนี้เราจะ
ๆใช้สนามราชมัง
ไม่ใช่เหรอ
เออติดอย่างเดียวเลย
ติดอย่างเดียวเรื่อง
เจ้าของเขาไม่ใช้
เจ้าของเขานี่ใคร
ปัญหาหนักเลย
สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยไง
ใช่เหรอ
ไอ้นี่รู้จริงนะไอ้นี่รู้จริง
ตอบถูกตอนแรกอยากพูดมั่ว
ไงก็แนวนั้นเราก็จะมาเล่นกันที่นี่แหละที่นี่เหมือนเดิม
เรากลิ้ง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 อยู่ตรงไหนได้นั้นแต่เราจะต้อง
หนึ่งเราต้องใส่แว่นปิดตา
ครับ
แว่นนี้มองไม่เห็นสอง
สอง
ใส่หมวก
เอ้าเดี๋ยว
โอ้ยเจ็บเลย
แล้วหมวกเราอะไรเนี่ยหมวกเราอะไรเนี่ย
อ๋อดึงไม่ออก
เคยเล่น Red Alert เปล่า
เออเราเรายูริปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่เจ็บแล้ว
ตอนแรกอะไอ้หมวกเนี้ยจะมากันกระแทกโดนหมวกกระแทกไปแล้วตอนนี้ก็คือจะเราจะมีอุปกรณ์ safety เหมือนเดิม
ในระดับหนึ่ง
ใช่
แต่แว่นตาเนี่ยเราจะไม่ให้เห็นของคือของแปดด่านเนี่ยเราจะสลับกันได้ทุกตา
เพราะว่ามันมีเงินรางวัลมาเกี่ยวข้องมันก็ต้องเพิ่มความท้าทายกันหน่อย
แล้วก็อันนี้
เอาเอาทิ้งไปเลย เอาทิ้งไปเลย
เอา
อันนี้เจ็บแล้วนนี้เจ็บแล้ว
อั ก็เดี๋ยวเราจะต้องจับฉลากว่าใครเล่นก่อน
แล้วก็เอ้ยมันจะกลิ้งได้เหรอกลิ้งแบบตัวเรามันไม่กลม
นี่ไง
อันนี้เก้าอี้
ไม่ใช่อันนี้คือ
อันนี้อะไร
safety safety เรา
เออเราจะเอาอันนี้พันรอบตัวเลย
โอ้ยหลายชั้นนะดิ
ชั้นเดียว
พันตรงนี้อะไร
หลายชั้นหลายชั้นหลายชั้น
ก็ safe ป้องกันไปอีกทีนึง
เอ้าแล้วจะรู้ได้ไงว่าใครเล่นก่อน
ไอ้ถังนี่แล้ว
ไอ้ถังนี้ไอ้ตัวเปรตเลย
เออไอ้ถังเนี้ยเวลาจับก็อย่าไปโกงใครเขาล่ะรู้เปล่า
ไม่เคยมีการโกงเกิดขึ้นที่นี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
จำได้ไหมไอ้ที่เราจับลูกบอลโดดบ่อวันนั้นใครโกงไหม
ไม่มี
ไม่มี
สีเหลืองล้วนรวมล้วนเป็นปอกขี้โคลนไอ้มุกไม่ค่อยชอบ
รอ
กินแตงโมกินแตงโมมีโกงไหมจับฉลาก
ไม่มี
ไม่มี
ตั้งแต่จับตั้งแต่จับฉลากมาเนี่ยผมอะ
ไหวพริบล้วนๆเออฝากถาม
แตงโมยังอยู่นี่อยู่เลย
ตายยัง
เงียบมาก
ยังไหวอยู่
เขาเล่นเกมอะไรเนี่ย
อ่ะ
เล่นเกมอะไร
บับเบิ้ลทายถนน
แล้วเบิ้ลทายถนน
อ่า
อ๋อ
เหมือนไม่ได้ฟังอะไรเมื่อกี้เลยที่พูด
โอเคจับฉลาก
โอเคมากูก่อนเลยกูไม่สบาย
ใช้ติดด้วย
มึงจับแล้วมึงจะหายใช่ไหม
เออหาย
โอ้โห
ตอนนี้พี่เกมไม่ไหวแต่ว่าพี่เกมมีสปิริตนะครับ
เนี่ยแล้วทำไมเวลาจับฉลากผมไม่ได้จับอะไรทุกรอบเลยวะ
ใครคนที่หนึ่งยกมือ
กูเนี่ย
คนที่สอง
ผมครับ
สาม
คุณหรือเปล่า
ผมเหรอ
ผมคนที่สี่
และผมคนที่ห้า
ไปเลยเออ
พร้อมแล้วคนแรกก็คือเกมนะครับเมื่อกี้เราลืมบอกไปอย่างหนึ่งคือถ้าอยากหยุดตรงไหนบอกได้เลยว่าหยุดไหนลองพูดดิ
หยุด
มึงตะโกนดังๆนะ
เดี๋ยวนะตอนกูบวชกูก็ไม่ต้องพันขนาดนี้นะจีวงจีวรก็ไม่เห็นต้องพัน
ช่วยมาหน่อยช่วยมาหน่อยเดี๋ยวมันเวียนหัว
พอพอแล้วแหละกูจะเป็นตู้เย็นแล้วนะ
มันไม่กลม
ยังไม่กลมเหรอ
หมุนตัวหน่อยเออหมุนตัวดีกว่า
กูต้องมาเริ่มจากหน้าบ้านใช่ปะ
ไอ้หมวกจะหลุดปะ
แว่นแว่น
อ่ะหนวดกูแหละทีเนี้ย
เอออยู่แล้ว
อ๋ออ๋อโอเค
คนแรกคุณเกม SABAHO เดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณมาอีกรอบนึงนะคุณจะต้องนอนแล้วเดี๋ยวผมจะหมุนไปเรื่อยๆพอคุณบอกหยุดปุ๊บคุณจะโดนทำโทษทันทีแล้วคุณก็จะเลือกอีกว่าจะไปซ้ายหรือขวาต่อผมให้คุณพูดได้สาม
ไหวไหมเนี่ย
หยุดได้สามรอบเลย
นะ
ก็คือโดนได้สามครั้ง
ไม่ใช่เผื่อเขาอยากได้หนึ่งร้อยห้าร้อยหนึ่งพัน
เขาอาจจะได้รางวัลทั้งสามครั้งก็ได้
เขาอยากหยุดแปดรอบเลยอ่ะ
ก็ไปเล่น
ก็ได้นะ
ไปพันที่บ้านจะเล่นคนเดียวซะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
นอนนอนนอน
กูนึกว่าเป็นไมเคิลแจ็คสันเนี่ยตอนนี้
ยัง
โอเคพร้อมแล้วไปไปได้
ไปไปเลย
ไปเลยเออ
ไป
ไม่ไปอ่ะกูไม่ไปแล้วเนี่ย
ไปไป
เออ
ไปไป
เอายังเอายัง
หยุดแล้วบอกนะหยุดแล้วบอกหยุดแล้วบอก
หยุดแล้วบอก
เรื่อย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 
เอางี้แหละหยุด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 
หยุดหยุดโอเคโอเคเย้ไป
ไม่จับผมเหรอ
เฮ้ยไม่ต้องใส่แล้วแว่นเนี่ยมันลืมตาไม่ได้แล้ว
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้าย
ไป
ไปซ้าย
อืม
ขอยัง
เอายัง
เอาหยุดหยุดหยุด
หยุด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 มา
มึงยังหายใจอยู่ไหมเนี่ย
อืม
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายหรือขวา
เอาเอาเอากูก็ต้องไปทางเนี้ย
ซ้าย
เออทางเนี้ย
ไป
อืมอืม
เอายังไปไป
เอา
เอายัง
เอาเอาเอาหยุดหยุดเอา
หยุด
หยุดหยุด
โอ้ยกูลืมตาไม่ได้อะ
ไม่เหมือนโรตีเลย
โอเค
เรียบร้อยพี่เกม
เออ อืมโอ้โห
โอเคยิ้มให้กล้อง
ยิ้มเนี่ยทำขนาดเนี้ยเราไม่ได้ซับเลย
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องหน่อย
ก็ดังสักทีเนาะ
ออกแนวบันทอน
เออแต่เมื่อกี้มึงตบกระบาลกูกันเหรอ
ไม่ เฮ้ยใครตบกระบาลพี่พี่เลอะอยู่ผมก็ปัดไปให้
เดี๋ยวไปดูว่าโดนอะไรบ้าง
ดูตอน on air แล้วกันนะ
โอเคเดี๋ยวคนที่สองใครนะ
ผมครับ
อ่าไปดูกันพี่เกตจะโดนอะไรบ้าง
แต่ต้องชำแหละนี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่สอง
เกสบูป่ะเนี่ย
เกสบูครับ
ฮะอ้าวไปทำอะไรมาทำไมหน้าสะอาดเลยอ่ะ
มึงจะให้กูหายใจไม่ได้
โอเคอ่ะนอน
อ่ะ
กติกาเหมือนเดิมได้โอกาสหยุดสามรอบ
หยุด
ยัง
ยัง
กูแบบม้วนหน้าไปเองได้ไหม
มึงยังถามมึงเหรอเมื่อกี้กูก็ไปเดี๋ยวกูไปถึงไหนก็ไม่รู้
หนึ่งสองสามไป
เฮ้ยมาเฉียงมาเฉียง
เอาหน่อยอย่าเพิ่งหยุดนะ
หยุดแล้วบอกหยุดแล้วบอกหยุดแล้วบอกนะ
มึงทำอะไรกูเนี่ย ไอ้เหี้ยแว่นหลุดแว่นหลุด
ไป
ไป
ไม่ตูนไม่ดีวะ
ไปแล้วแต่ไอ้นี่ไปแล้วหัวหัวไม่ได้ไปแล้ว
หยุด
หยุดนะ กลับตัวก่อนกลับตัวก่อน
ใครพันวะ
พร้อมยัง
กูเว้นตาไว้ให้
เออ
กูไม่ทำแบบเกมหรอก
เอ้ามันโดนแค่หน้า
ไม่ต้องปิดตาแล้วกูหลับตาให้เองจริงๆว่ากู
เอา เอามือขึ้น
ยังไม่ได้เล่น
อ๋อจริงๆไม่ได้กูได้แบงค์พันใช่ไหมมึงโกงกู
ไปซ้ายไปขวา
ไปซ้ายไปขวา
ไปขวา
ขวา
ไปต่อเลย
ขวาเขาหรือขวาเราวะ
ไอ้ที่เขาก็เอียงอย่างเลย
เร็วเร็วไปไปไปเอาพอแล้วบอก
หยุด
อ่ะเดี๋ยว
ไอ้เก็บไหนวะ อ่ะทอดแดกเลย
ไอ้อันนั้นอันวาปะเนี่ย
มันเหมือนอ่ะ
ซ้ายซ้ายขวา
จะไม่ออก
เร็วเร็วเร็ว
ก้มก้มก้ม
ซ้ายหรือขวา
ซ้าย
ได้ได้
หยุดแล้วบอกหยุดแล้วบอก
หยุด
หยุดนะหยุดนะ
ไปไป
เฮ้ยมันข้ามเส้นอ่ะ
อ่าให้เลือกให้ให้เขานอนเอง
อาจจะกิ้งไปซ้ายหรือไปขวา
อ่า
อ๋ออยากชอบทำทิทเมนต์ไอ้ยี่ของดีๆไม่ชอบเงินทองไม่เอาแล้ว
ทาแป้งแล้วก็โรยแป้งแล้วก็ทาแป้งทับ
อันนี้กูได้กี่บาทแล้ว
เมื่อกี้มึงจะได้แล้วล้านหนึ่ง เอายังซ้ายหรือขวา
พอแล้วครบแล้ว
โอเค
เดี๋ยวไปเก็ตขึ้นก่อน
มามามา
จะตายอยู่แล้ว
สองเริ่มไปยินได้ปะ
กูบอกเลยนะอันนี้เหี้ยที่สุดอ่ะคือแป้งแป้งข้าวโพด
อุตส่าห์อุดจมูกแล้วยังเข้าไปอีก
มันเข้าจมูกเข้าปากไอ้เหี้ย
โชว์เนี้ยบนเวทีขอให้สวยๆอย่างนี้เลยนะเกิด
ไม่ใช่คาบาเล่
เหมือนรู้จักชุดแบบ
ใช่ใช่
เท่นะมีมีมีไอ้นี่ด้วยไหลด้วย
อ่ะต่อไปก็จะเป็นตาคุณตาคุณตาคุณพอไหมครับ
อยากได้อะไรอยากได้อะไร กุ้งกุ้งเชีย
เดี๋ยวปิดตาด้วยเดี๋ยวสลับของก่อน
ปิดตาแล้วสลับของ
เอาแว่นมา
เป็นไรอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นเลย
คุณไปล้างยังไงสองช้อนอ๋อให้ไปล้างหน้าก็ล้างแค่หน้าอย่างเดียว
ก็บอกให้ไปล้างหน้า
โอเค
เอ็นไปเลยเอ็นไปเลย
ระวังระวังหัวระวังหัวเรา
ทำไมหัวมันลุกเข้าไปในนี้หมดเลย
เมื่อกี้เหมือนไมเคิลจริงๆ
เกิดจาก
เรียกตันเหรอ
ไอสัตว์ไมเคิลตัง
โอเค
เอายัง
ห้าสี่สามสอง
ไปหยุดแล้วบอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมตัวนี้มันหนักจังวะเซฟหัวเลย
หยุดแล้วบอกนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาดีๆดี
ได้หนึ่งพันบาทได้หนึ่งพันบาท
เอาดีเฮ้ยซื้อเบียร์เลย เฮ้ย
ไอ้พี่ต้ารอบแรกได้หนึ่งพันไปต่อเลยไหมไปต่อเลยไหม
จริงไหมเนี่ยจริงไหมเนี่ย
จริงได้จริง
เอ้ยเกตเกตเก็บตังค์เลย
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ขวาดิวะไปต่อ
ไปต่อ
ไปหยุดแล้วบอก
เดี๋ยวไป
ไป
แล้วบอก
หยุดอ้าวหยุด อ้าวหยุด แมวมา
เปลือกนั่นมันเปลือกไม่ต้องกด
เขาตีสองใบที่นี่เอามาสี่ใบ
มึงมึงกลิ่นคาวๆอ่ะ
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
เออเออเออเบอร์ใคร
ไปต่อหรือพอแค่นี้
ซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยมันไปขวาได้อีกเหรอ
ได้
อ่าไปขวาขวา
ไปตั้งสวนก่อนตั้งสวนก่อนโอเคไป
แล้วบอกนะ หยุดแล้วบอกนะ
หยุดหยุดโอเคไป
หยุดทรมานกูไอ้สัส
ตอนหยุดแน่นอนความไม่ได้ มันรู้ตอนทำไม
รอเขาจะหมูแล้ว
จมูกแล้วอย่าเข้าจมูก
ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
โอเค
เรียบร้อยดีใจไหมได้หนึ่งพันบาท
กูขาวไข่มากเลย
โอเคโอเคถ้าพี่บอกหยุดเร็วกว่านี้นะพี่ตะพี่ได้อีกห้าร้อยเลยนะเว้ย
แกะเอง
พอกูพอกูออกปุ๊บกูจะเป็นผีเสื้อ
ไม่ใช่แกฮะ แต่พี่บีบ bubble เรื่อยๆมันจะไม่เหลืออะไรให้ save ให้ผมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปเอาอะไรมา save ให้ก่อน
เขาแกล้งปะเนี่ยนี่ยืนคนเดียวเลยเหรอ
ไม่มาแป๊บเดียวตำลึงขึ้นแล้ว
ปะโถเอ้ยก็นึกว่าเออ save เอ้ยแต่มันก็เริ่มคันหู
พร้อมยัง
พร้อมมาก
ดีดีแล้ว
อะไรเข้าปากเลย
อ่ะโอเคมา
อันนี้เราใช้ตีนยันแบบไหน
ได้ได้ได้แต่ว่ามันดูไม่สุภาพมันต้องช่วยกันหลายๆตีนถึงจะสุภาพ
ไปพร้อม
อ่ะหนึ่งสองเออ
ไป
ไป
ไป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 อุ้ยกลับได้แล้ว
เดี๋ยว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 
เฮ้ยพี่ประคองหัวให้ ไอ้มึงหัวตัวไม่ได้เลยเดี๋ยวจับหัวไว้
เฮ้ยทำไมเขา
ได้ไหมได้ไหม
อันนี้ผมโดนทำโทษแล้วเหรอ
เอายังอ่ะ
ยัง
ยังไอ้โอ้ยไปไกลเลยไปไกลเลย
ไอ้
เอายัง
โยน
เออ
เอาเรียบร้อย
เรียบร้อย
มีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน
ทำไมมีมีดด้วย เฮ้ยอย่างเงียบกันสิเงียบทำไมกัน
ไหน
โอ้น้ำแดงได้กินแล้ว เหนียวอีกแล้ว
พร้อมยัง
เฮ้ยเสื้อเฮ้ยเสื้อสีขาว
อารมณ์แบบมันโดนเยี่ยวใส่อ่ะ
เฮ้ยเสื้อสีขาวทำไงดีอะไม่เป็นไรงั้นโดนตัวแล้วกัน
ไม่ต้องใส่แว่นแล้วผมลืมตา
นี่คือการทำเสื้อไอ้ย้อมสี
มัดย้อมมัด
ย้อม
ไม่เขาให้เล่นหน้าไม่ทำไมมาเล่นตัวล่ะ
ไม่เดี๋ยวเข้าตา
ต้องอาบน้ำทุกเทปเลยกู ทำไมทำไมมันนานจังวะ
นี่ตรงนี้นี่ใครไม่รู้นึกว่าแบบโดนฟันมาเลือดอาบแล้วนั่น
จะขวาหรือจะขวา
นั่นมีน้ำแข็งนี่เป็นน้ำแข็งใสกินได้เลย
ซ้ายหรือขวาไปทางไหน
ซ้ายซ้าย
เฮ้ยกูไม่อยากจับมันเลย
เออมึงไปเองได้ปะ
เออพอยัง
ยัง
ไปเอง
พอยัง
พอหมดแล้ว
อ๋อ
มา
ใช้คำว่ามาเหรอ
ไม่แบบพี่ได้เงินหนีไม่เหรอ โอ้สีอีกแล้ว
เราเป็นคนมีสีสันนะชีวิตอะเนาะ
เออ มีเขาโอ้ย
นิ้วเลยนิ้วเลย
ไม่มีหูได้ไหมหูหูเออ
ไอ้ชอบเหรอไอ้ชอบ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 ไอ้ชอบชอบ
ทำไมคนอื่นเขาโดนกันแป๊บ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 ทำไมผมมันโดนหนักจังวะโดนนานด้วยแต่ละฐาน
โอเค
ไม่โอเคไม่โอเค
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปขวา
อีกหนึ่งรอบไปทางไหนครับ
ขวา
พอแล้วไป
ขอย่างขอย่าง
ยัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยค้าง
ขอย่าง
พอพอพอแล้วพอโอ้ยพอแล้วทำไมเงียบอ่ะเงียบกันอีกแล้ว
รอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เดี๋ยวขอกูว่ากูโดนแกล้งแล้วแน่เลย
ไม่โดนไม่โดนเฮ้ยได้ของดีนี่
หันมา ไว้คุณคุณ
เออนี่เข้าปากเข้าจมูกไม่ได้เลย
อันตราย
ไม่ต้องไปอาบน้ำมานะลงทอดเลยมึง
เดี๋ยว
เฮ้ยเสื้อสวยเหมือนกันนะเป็นแบบฟ้าชมพู
ฟ้าชมพูใช่
เอาให้พอใจ
ซ้ายหรือขวา
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
เอ้ามันได้พันหนึ่งเอ้า
เอ้าไอ้นี่มันได้พันหนึ่งไง
เอ้าแล้วมึงหยิบอะไรมาให้กู
หยิบผิดหยิบผิด
เอาใหม่งั้นเล่นใหม่
นี่โดนฟรีเหรอ
เออ
เล่นใหม่ปะ
เดี๋ยวไปคืนรอบหน้าไปเอาคืนรอบหน้า
ผมต้องทำตัวยังไง ต้องดีใจหรือต้องอะไร อันนี้โทษนะพันไว้ทำไมอ่ะพันไว้ทำไม
ก็เดี๋ยวคนสุดท้ายไม่พันแล้ว
นี่เขาไม่เลอะทรงเลอะเสื้ออะไรเลย
ป้องกัน
ไอ้ตอนผมมาผมใส่เสื้อสีขาวไป
สีมันตกไง
เฮ้ยแต่หน้าสวยปะ ออกมาแล้วชูสีเชิญยิ้มชูสีนะ
ได้ได้
หม่ำชาชาชา
หม่ำจะใครวะหม่ำ
โหน่งชาชาชา เท่งเถิดเทิง
เขาสนุกอะไรกันวะ
ยาวลูกหยี
ดีนะดูตลกมาเยอะ มาต่อไปเป็นแชมป์คนสุดท้าย
ตูนบอดี้สแลม เล่นตี
เออ
เอากูอ่ะ มันไปทางตลกเราไปทางหล่ออ่ะทางแบบเพลงสตริงอ่ะ เอาเงินไว้สุดท้ายหมดเลย โดนอะไรก็คือโดน ได้เงินก็คือโดน อยากอยู่ที่อะไรโดนก็โดนเลย เสร็จปุ๊บสรุปเกม เดินเก็บของกลับเลยโอเค
เออทิ้งไว้ให้นอนอย่างนั้น
เออนอน
โอเค
เอายังพี่พร้อม
คนสุดท้าย
พร้อมที่ถามใครอ่ะถามกู
ถามมึงอ่ะ
คนสุดท้าย
นอนนอนนอนโอ้ยไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่ไม่ได้วิ่งกระเสา
กระสอบ
พร้อมมาก
เตะตัดขาเลยเตะตัดขาเลย
ทิ้งตัวมา
กูมาก
โอเคพร้อมไหม
พร้อมก็ได้
พร้อมหมุนไป
ไม่รู้อ่ะเห็นไหมเนี่ยไม่รู้
ดิไอ้เหี้ยกันลงมาทางนี้มันก็มันก็ออกนอกบ้าน
อ่ะโอเคหนึ่งสองสามไป
หยุดเบ้าหยุดเบ้าหยุดไหมไม่หยุดด้วย
หยุด
อ้าว
โดนอะไรก็คือโดน ได้เงินก็คือโดน อยากอยู่ที่อะไรโดนก็โดนเลย
อ๋อ
เอาเจชู่มาเลยผมต้องเตรียมให้พี่ชายผม
นี่กูมึนมากเลยตุ้มเลยอะไรตุ้มเลยคืออะไร อะไรตุ้มเลย
ตุ้มไงลูกตุ้ม
อ๋อ
อ่ะโอเคนะเรียบร้อยแล้ว
หลับตาจมูกหนึ่งสอง
พี่เดี๋ยวพี่ผมเลอะเดี๋ยวพี่ผมเลอะ
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ไอ้เหี้ยน้ำมันร้อน
ซ้ายขวา
ขวา
ขวาไป
หยุดแล้วบอกหยุดแล้วบอก
มันจะไปไกลแล้วนะเนี่ยไกล
หยุดโอเคหยุด
หยุดหยุดมามาหลับตาไว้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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รวมมิตร
โอ้โห
ซ้ายขวา
ซ้ายขวา
เป็นไรเพื่อนเป็นไรเอาดิให้ช่วยไหมบอกก่อน
ช่วย
ไม่ต้องช่วยเหรอ
อ่าซ้ายขวา
ช่วย
ซ้ายซ้าย
อ่าซ้ายกลับ
ไม่แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะมึงรอก่อนไอสัตว์ไม่มีใครช่วยกูหมุนเลย
พอแล้วบอกพอแล้วบอก
ระวัง save ไว้พี่ save หัวไว้ save หัวไว้ระวัง
พอยัง
หยุด
อ่าโอเค
โอเคหลับตา
ไข่ไปแล้ว
มันก็มึงหมุนกลับมาที่เดิมอ่ะ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ย
เอาหัวอีกแล้ว
ไม่ไม่เอาน้ำล้างก่อนเฮ้ยเขาหัวเอาน้ำล้างก่อนเอาน้ำล้างก่อน
เอ้ยเอ้ยหมดยังหมดยัง
เอาน้ำล้างก่อนน้ำล้างน้ำล้าง
เอ้ยเฮีย
เฮ้ยจับเพื่อนนั่งก่อน
เออ
เออค่อยดีหน่อยนะ
เก่งไว้เก่งไว้เดี๋ยวผมล้างน้ำ
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนเปื้อนทุกคน
เออครับ
กลิ้งตรงไหนได้อันนั้น
เออทำไมผมรู้สึกว่าเปื้อนเยอะ
ไอ้หกอีกแล้วถือดี
ผมรู้สึกว่าเปื้อนเยอะ
เอางี้ดีกว่าฝากคนกดไลค์กด subscribe เพราะว่าตอนนี้นิ่งอยู่ที่ สองพัน กว่า
ใช่
เราอยากได้สาม สี่พัน ห้าพันหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งเหมือนคนอื่นเขา
มึงมองอะไรอ่ะ
แม้ว่าเราจะลงทุนมากเท่าไหร่ถ้าคนสนับสนุนน้อยเราอาจจะไปต่อไม่ได้วันนี้เราเลยถือโอกาสนี้ลาผู้ชมไปก่อนเจอกันเทปหน้าสวัสดีครับ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
ไปไหน
ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากสนับสนุนคลิปของเราด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง SABAHO
วันนี้ลาไปก่อน
ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไป ปิดแล้วอ่ะ
ยัง
คันแล้วเหรอ
ยัง
เอ้า
ยังไม่ครับ
เอ้าไอ้เหี้ยช่วยกูดิ เฮ้ย
ยัง
อยู่ปะเนี่ย ต้องอยู่ไหม
อยู่ดิเหี้ยแกให้กูก่อน
ลาแล้วไหมเหรอ